แม่ทัพภาค 2 ถวายพระพุทธรูปปางสะดุ้ง วัดดังนครพนม เลขเด็ดเกลี้ยงแผง วันที่ 21 มิถุนายน 2568 ที่วัดสว่างสุวรรณาราม อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยภรรยาและคณะเดินทางถวายพระพุทธรูปปางสะดุ้ง สมัยพระชัยวรมัน เพื่อให้พุทธศาสนิกชนกราบไหว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ โดยมีพระราชสิริวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดนครพนม ประธานสงฆ์ว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่ง ใครบุตรรองผู้ว่าจังหวัดนครพนม และข้าราชการทหาร ให้การต้อนรับภายหลัง อัญเชิญพระพุทธรูปปางสะดุ้งมาร สมัยพระชัยวรมัน สนิมเขียว สูง 1.5 เมตร หน้าตักกว้าง 30 นิ้ว แห่รอบอุโบสถ 3 รอบ จากนั้นพลโทบุญสินและคณะเข้าไปกราบพระประธานในอุโบสถ และอัญเชิญพระพุทธรูปนามดังกล่าว ขึ้นประดิษฐานภายในศาลาประชุมสงฆ์ พระสงฆ์9 รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์ ก่อนจะถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พลโทบุญสินกล่าวถวายพระพุทธรูปให้แก่วัดต่อหน้าคณะสงฆ์ พระสงฆ์สวดเจริญชัยมงคลคาถา และสวดชยันโต เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นพระราชสิริวัฒน์ได้มอบวัตถุมงคลเป็นเหรียญพระธาตุพนม 1,000 เหรียญ และพระบูชาจำนวนหนึ่ง ให้พลโทบุญสินพร้อมมอบผ้าลายมุกผ้าพื้นเมืองให้แก่คุณสุพังพันธ์ภรรยาแม่ทัพภาคที่ 2 ต่อมาพราหมณ์ได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญตามประเพณีอีสาน ระหว่างนั้นข้าราชการประชาชน พร้อมประชาชนจำนวนมากที่มาร่วมพิธี ได้เข้าแถวต่อคิวนำฝ้ายผูกแขนมาผูกข้อมือพลโทบุญสินและภรรยา พร้อมอบกอดถ่ายภาพ เพื่อสร้างขวัญและให้กำลังใจ ระหว่างนั้นมีชาวบ้านคนหนึ่งได้นำตะกรุดมามอบใส่มือซ้ายแม่ทัพภาคที่ 2 เพื่อให้ปกป้องคุ้มภัย ก่อนที่พลโทบุญสินและภรรยาจะกราบลาประธานสงฆ์เพื่อเดินทางไปปฏิบัติภารกิจต่อไป แม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวทิ้งท้ายให้ประชาชนสบายใจว่าตนจะทำตามหน้าที่แม่ทัพเหมือนเดิม เพื่อปกป้องอธิปไตย และในช่วงที่พลโทบุญสินประกอบพิธี ได้นำรถยี่ห้อโตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์สีดำ ทะเบียนตราโล่ 50606 ที่ได้นั่งมาเป็นประธานถวายพระพุทธรูป โดยจอดไว้ข้างพระธาตุแสงนคร ด้านทิศเหนือ พบว่ามีประชาชนแม่ค้าลอตเตอรี่นำโทรศัพท์มือถือไปถ่ายทะเบียนไว้ พบว่าเลขท้าย 06 ที่รถตู้แม่ทัพภาคที่ 2 นั่งไปปฏิบัติภารกิจก่อนหน้านี้ ตรงกับเลขท้ายเลขล่าง 06 งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา และมีผู้ได้โชคลาภจำนวนมาก แต่คอหวยก็ยังนำเลขท้ายตัวเดิม 0660 พลิกกลับ 0990 และเลขหน้า 0550 ไปซื้อลอตเตอรี่ที่มาตั้งแผงในวัดหมดเกลี้ยงในพริบตา